ไม่อยากท้องผูกมีปัญหาระบบลำไส้ให้ฟังคลิปนี้ครับ หลายคนประสบปัญหาท้องผูก ขับถ่ายลำบาก อุจจาระแข็ง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะรับประทานอาหารที่มีกากใยไม่เพียงพอ บางคนรับประทานอาหารจำพวกจังฟู้ดหรืออาหารตามสั่งก็ตาม แต่มีใยอาหารน้อยเกินไป อีกส่วนหนึ่งคือมาจากการที่เรานั่งทำงานนานๆ แล้วไม่ค่อยขยับร่างกาย โดยเฉพาะช่วงนี้หลายคนทำงานจากที่บ้านหรือ work from home แม้จะอยู่ที่บ้านก็จริงนะครับ แต่เราก็มักจะนั่งทำงานทั้งวัน แล้วแถมนะ อยู่บ้านก็จริงก็ไม่ได้ออกกำลังกายเพียงพออีกต่างหาก ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบลำไส้ที่ทำงานผิดปกติ บางคนจึงมีอาการท้องผูกขึ้นมา บางคนมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อผายลมบ่อย ถ้าเราปล่อยให้ลำไส้เนี่ยผิดปกติไปนานๆ ท้องผูกไปนานๆ อุจจาระแข็งไปนานๆ หรือขับถ่ายลำบากเนี่ยสุดท้ายก็จะเกิดโรคที่เรียกว่าริดสีดวงทวารหนัก และบางคนปล่อยไว้เรื้อรังอาจจะส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันภายในทำงานผิดปกติอีกด้วย จากงานวิจัยพบว่าลำไส้ถือเป็นสมองที่ 2 ของมนุษย์ เพราะว่าลำไส้มีระบบประสาทรวมกันมากถึง 1 ใน 3 ของระบบประสาททั้งหมดในร่างกาย ดังนั้นถ้าลำไส้ผิดปกติ หรืออ่อนแอลงก็ตามนะก็จะส่งผลทำให้ระบบประสาทและสมองโดยรวมทำงานผิดปกติ และส่งผลต่ออีกทำให้ระบบฮอร์โมนและระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติด้วย แล้วเราจะใช้อะไรดูแลลำไส้ดีนะครับ อาวุธสำคัญที่เราใช้ในการดูแลลำไส้ให้สุขภาพดีอยู่เสมอคือใยอาหารจากพืชและโปรไบโอติก ดังนั้นถ้าเรารับประทานใยอาหารและโปรไบโอติกเป็นประจำ ก็เหมือนกับการที่เราเพิ่มกองทัพทหารที่ช่วยปกป้องดูแลลำไส้ของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ 4 ประโยชน์ของโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ข้อที่ 1 คือช่วยระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างสมดุล ถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันเราทำงานอย่างสมดุลนะครับ เราก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ข้อที่ 2 คือช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน หลายคนบอกว่าเกี่ยวอะไรกัน ผมอยากจะบอกว่าจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ช่วยสร้างสารที่ชื่อว่า short chain fatty acid ซึ่งช่วยกระตุ้นให้มีระบบการเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นและช่วยสนับสนุนการควบคุมน้ำหนัก ข้อที่ 3 คือช่วยเปลี่ยนใยอาหารบางชนิดให้กลายเป็นวิตามินเช่น วิตามิน K วิตามิน B บางชนิดเป็นต้น ข้อที่ 4 คือช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาทในสมอง เพราะเราพบงานวิจัยว่าจุลินทรีย์ดีในลำไส้ช่วยลดความเครียด ช่วยลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า และช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูแลระบบลำไส้ให้ทำงานเป็นปกติ ผมแนะนำให้รับประทานกากใยเป็นประจำ เช่นผักผลไม้สด ถั่วและธัญพืช ร่วมกับการรับประทานโปรไบโอติกเป็นประจำทุกวัน เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ปัจจุบัน หลายคนนิยมรับประทานโปรไบโอติกจากโยเกิร์ต แต่หลายคนอาจจะเหมือนผม คือกังวลว่าเวลาเรารับประทานโยเกิร์ตที่ผลิตจากนมวัว ก็จะมีน้ำตาลเพิ่มเติมไปด้วย หมอทีมจึงเลือกที่จะรับประทานโปรไบโอติกด้วยวิธีโปรไบโอติกแบบซอง โดยหมอทีมเลือกจุลินทรีย์สายพันธุ์ LGG และ BB12 เพราะว่าอะไร เพราะมีงานวิจัยว่าช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น ยี่ห้อที่หมอทีมรับประทานในปัจจุบันคือ Probilac เพราะมีจุลินทรีย์ LGG และ BB12 แถมยังมีพรีไบโอติกที่ชื่อว่าอินูลินในซองเดียว วิธีรับประทานก็แสนง่ายแค่กรอกใส่ปาก แล้วดื่มน้ำตามสะดวก พกพาไปไหนก็ได้ หรือถ้าอยากโรยบนอาหารก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าควรเป็นอาหารที่ไม่ร้อนนะครับ พิเศษสุดๆช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ Probilac เขามีโปรโมชั่น 12.12 1 กล่องจากราคาปกติ 750 บาท เหลือเพียง 558 บาท ตามไปซื้อกันได้ทั้ง Lazada Shopee และเว็บไซต์ Dutchmill delivery เลยนะครับ เดี๋ยวหมอทีมจะทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นนะครับ ไปติดตามซื้อกันได้เลยสำหรับโปรโมชั่นเด็ดๆ รอบนี้สำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับ ให้สามารถกดติดตามได้ในทุกช่องทางเพจหมอทีม Dr.Team แล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ